สวัสดีค่ะ สวัสดีปีมังกรนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช้าวันใหม่ วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่า คุณยายพาเรานะคะ มาทำบุญนะคะ ที่ศาลหลักเมืองนะคะ หลังจากร่วมทำบุญพิธีใส่บาตรนะคะ ที่ศาลหลักเมืองเมื่อเช้านะคะ อากาศสด สดใสนะคะ มีประชาชนมาร่วม อ่า ใส่บาตรทำบุญนะคะ กันมากมายนะคะ ล้นหลามตามบรรยากาศนี้นะคะ เมื่อครู่ได้จุดธูปนะคะ ไหว้ ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็มาขอพรนะคะ โดยการปิดทองนะคะ อ่านำโดยคุณยายบางพรสายทิพย์นะคะ เราไปด้วยกันนะจ๊ะ อ่า สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ยายชอบทำบุญมากค่ะ ตอนนี้เสียงเซียมซีนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรนะคะ อ่า
เต็งนั่งก่อนทัน ทันเดี๋ยวเพิ่งไป
มีการเขย่านานนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูป โอเคค่ะ
ได้ยัง คุณยายได้ยัง ยังไม่ได้นะคะพวกเรา อ๋อ จะได้แล้วนะคะ จะได้แล้วนะคะ อ่า หล่นแล้วค่ะ หล่นหรือยัง หล่นแล้วนะคะ ได้เบอร์ไหนคะ ขอดูเบอร์หน่อยค่ะ อ๋อ เบอร์สิบสามนะคะนี่ อ่า เบอร์สิบสามหรือเปล่า โอเค เบอร์สิบสามกับหัวนะ อ่า เบอร์สิบสามกับหัวนะพวกเรา นี่ค่ะ อ่า พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ